พาเพื่อนมาดูต้นโกเมนกันมั่ง เขาอยู่ชายสระโอ้โห ดูใบ ใบใหญ่มาก โกเมน ปลูกไว้ชายสระโอ้โห ใบใหญ่มากเลยเนี่ยเขางาม บ้านใครมีปลูกมั้งจ๊ะ ปลูกไว้ ชมธรรมชาติ สวยมากเลย ใบเขาก็ใหญ่อะ ปลูกไว้ดู เวลาไม่สบายใจก็เนี่ยมาดูต้นไม้เนี่ยโห อารมณ์ดีมาก บ้านใครมีก็ปลูกไว้ชม ธรรมชาติกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ